รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ The Red Ribbon ไฮโซโบเยอะภารกิจติดโบ รายการที่จะพาไปดูของสุดว้าวและอาหารจานเด็ด ที่ทุกคนห้ามพลาด และวันนี้พิเศษสุดๆ เพราะคุณแอร์พันธิลาจะมารับอาสาไปติดโบกับคุณนิว ส่วนวันนี้จะไปติดโบที่ไหนกันบ้าง ตามไปชมกันเลยครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ The Red Ribbon ไฮโซโบเยอะภารกิจติดโบกลับมาแล้วครับพบกับเราแน่นอนครับทุกอาทิตย์ห้าโมงเย็นทางช่องสามกดสามสิบสามครับช่วงแรกแน่นอนว่าเราจะพาไปหยิบชิ้นโบแดงกันครับพาไปดูของเด็ดของว้าวแต่ตอนนี้ติดปัญหาตรงที่ พิธีกรคู่ซี้ของผมครับหายไปไหนคุณผู้ชมนัดผมมาที่นี่หน้าตึกขาวแห่งนี้แต่เขายังไม่มาไม่รอช้าแล้วภารกิจขอเลยครับทีมงานครับภารกิจมาเลยครับ ภารกิจจากชาบูชินะครับคุณผู้ชมครับตามหาสุดยอดโรงเรียนออนไลน์มูลค่ากว่าสามร้อยล้านบาท โห ตึกนี้เหรอ ไม่แน่ใจหรือตึกฝั่งนี้ ต้องรอพิธีกรผมก่อนได้ข่าวว่าวันนี้เนี่ย เขาเนี่ย บอกว่าจะมีหนุ่มมาส่งโอ้โหโอ้โห
โทษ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 
แอร์ มาช้ามากนะเดี๋ยวนี้แอร์
เดี๋ยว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 
แอร์นัดกี่โมง
เดี๋ยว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 สักครู่นะคะ
แอร์นัดนิวกี่โมง
เฮียสักครู่ค่ะเฮียเดี๋ยวขอเคลียร์ก่อน
อู้เดี๋ยวนี้มีหนุ่มมาส่งด้วย
นี่คุณเรียกดิฉันว่าอะไรนะคะ
แอร์พันธิลา
ไม่ได้ให้เกียรติรถดิฉันด้วยเรียกใหม่
โถแอร์ไอแอร์เดี๋ยวนี้เรื่องมากนะไอแอร์นี่เรื่องมาก
เดี๋ยว รถดิฉันป้ายป้ายแดงรถสีเหลืองขนาดนี้สปอร์ตขนาดนี้เรียกใหม่ค่ะคุณ
โอ้แต่งตัวแต่งตัว
อ่ะแต่งตัวอะไรเนี่ย
คุณแอร์
ใช่เรียกดิฉันคุณแอร์สิคะ
คุณแอร์พันธิลา
ถูกต้องค่ะสวัสดีนะคะคุณผู้ชมคะดิฉันคุณแอร์พันธิลาเองค่ะ
อ๋อครับผมแล้ววันนี้
ต้องแบบว่าแต่งตั้งตัวเอง
เอ่อชวนผมมา
ใช่ค่ะ
ที่เอ่อโรงเรียนออนไลน์มูลค่าสามร้อยล้านบาท
ถูกต้องนี่คุณแต่งตัวอะไรเนี่ย
โอ้แย่
มาแบบสถานที่แบบว่าสามร้อยล้านนะคะคุณ
โอ้แย่แล้วแย่แล้ว
คุณจะเข้าป่าหรือไงคะคุณนิว
คือมันเป็นโรงเรียนออนไลน์เหรอครับ
ใช่สิคะคุณ
อ๋อคุณเรียนแล้วไง
ดิฉันเรียนแล้ว rich แล้ว
อ๋อผมยังไม่มีไง
คนรวยคนรวย
งั้นเดี๋ยวผมต้องไปถามหน่อยแล้วว่าเขาเรียนอะไรกันบ้าง
ถูกต้องแต่ว่าดิฉันจะขอแนะนำให้รู้จักนิดนึงค่ะคุณเสี่ยคะเสี่ยลงมานิดนึงคุณให้เกียรติเสี่ยด้วยค่ะ
ไปเลยครับ ครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เสี่ยเสี่ยเชิญทางนี้เลยค่ะเสี่ย
สวัสดีครับ การครับ
ครับ สวัสดีครับ
ไม่ใช่เสี่ยที่ไหนครูออฟ
พนักงานเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมาคุยกันว่าที่นี่สอนอะไรบ้าง
ถูกต้องค่ะเพราะว่าตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่โรงเรียนสอนออนไลน์แล้วเชิญข้างในเลยค่ะ
ครับผม
ครับ
ครูออฟเชิญเลยค่ะ
โอเคยินดีเลยครับ
อ่า
อ่า ในนี้คือโรงเรียนอะไรครับ
ครูทำไมบรรยากาศมันสวยงาม
คือ
หนูรู้สึกว่าหนูอยากจะแบบยิงเลเซอร์เลยอะครูมีเตียงคอสยิง
<laughs>
นึกว่าเป็นสถาบันเสริมความ
อะไรอย่างงี้
ครับ
ใช
งาม
่
ก็อันนี้นะครับเป็นโรงเรียนสอนการตลาดออนไลน์ครับ
ค่ะ
ครับ
ก็คนส่วนใหญ่คิดว่าคำว่าโรงเรียนเนี่ยนะครับน่าจะสอนให้กับเด็กๆจริงไหมครับอ๋อนะครับแต่จริงๆเนี่ยโรงเรียนของเราเนี่ยนะครับสอนให้กับผู้ใหญ่ครับที่สนใจอยากทำการค้าการขายเนี่ยอยู่บนโลกออนไลน์ครับนะครับจริงๆเจ้าของเนี่ยไม่ใช่ผมนะ
อืม อ่า อ่า เอาเหรอ
<laughs> เจ้าของ
คุณเป็นหนึ่งใน ซี อี โอดิฉันไปสืบมาคุณออฟ
ใช่ ใช่ครับเพลินเจ้าของเนี่ยจริงๆเนี่ยคือคุณพอลนะครับ
อ่
ครับ
ก็คุณพอลเนี่ยได้สร้างโรงเรียนเนี่ยครับมูลค่าสามร้อยล้านนะครับเพื่อให้บริการนะครับกับนักเรียนที่สนใจอยากทำการค้าขายบนโลกออนไลน์ครับ
า ค่ะ โอ้
คือต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยธุรกิจออนไลน์มาแรงมาก
อืม ใช่
นี่คือสอนเกี่ยวกับทุกอย่างเลยหรือเปล่าครับ
ครับสอนตั้งแต่เริ่มต้นเลยครับเราจะแบ่งเป็นคลาสเรียนนะครับคลาสแรกเนี่ยก็คืออนุบาลออนไลน์นะครับ
ครับ
อ๋อ
จนอนุบาลเสร็จก็มาเป็นประถมประถมเสร็จก็มัธยม
อ่า อ่า
มัธยมก็เป็นด็อกเตอร์ออนไลน์ไงฮ
อุ๊ย มีด้วยเหรอ
โอ
ะ
คะ
้ เราเริ่มเลยไหม
ได้ค่ะคุณ
ไปที่แบบแต่ละห้องเลยเริ่มจากอนุบาลก่อนเลย
ได้ ค่ะ
ครับดูห้องอนุบาลก่อนนะครับ
ห้องนี้นะครับ
โอเค อ่า
นี่คืออนุบาลนะครับ
นะครับ ครับห้องนี้ครับจะเป็นห้องอนุบาลออนไลน์นะครับเราจะมีนะครับอาจารย์นะครับมาสอนคิด
อาจารย์บอย
ใช่เหรอคะ
อาจารย์บอย
อันนี้เป็น
ไม่น่าเชื่อถือคนนี้
อันนี้เป็นพรีเซนเตอร์พรีเซนเตอร์ของสินค้าของที่
อ๋อ
ครับ
นี่ครับ
หลักๆแล้วอนุบาลออนไลน์เนี่ยครูสอนอะไรบ้างเพราะว่าครูบอกว่าตั้งแต่เริ่มต้นเลยค่ะ
ครับ ใช่ครับก็ตั้งแต่เริ่มต้นการสร้างอีเมลเลยครับอีเมลนะครับการเปิดร้านค้านะครับการทำร้านค้าขึ้นบนโลกออนไลน์ทำยังไงเพราะคนส่วน
ครับ ครับ
ค่ะ
ใหญ่เข้าใจว่าจริงๆการทำร้านค้าเนี่ยเป็นเรื่องยากมากจริงไหมฮะเราก็ต้องใช้ทุนเยอะ
ค่ะ ค่ะ
แต่การทำธุรกิจออนไลน์เนี่ยนะครับมันใช้ทุนเท่ากับศูนย์บาทเลยถ้าเรามีความรู้เรื่องนี้ครับก็จะสอนเรื่องตั้งแต่การแต่งภาพ
อืม ค่ะ
ครับ
การตัดคลิปวิดีโอง่ายๆครับ
อุ้ยครูคะแต่ว่าอย่างแอร์เงี้ยค่ะ พอมีอีเมลมี Facebook พอที่จะทำร้านเองได้
ทำร้านละ ครับ
หนูอัปเกรดเลยได้ไหมไปเรียนประถมเลยได้ไหมหรือว่าจำเป็นจะต้องมาเรียนอนุบาลก่อนคะ
ครับ จริงๆอะครับอนุบาลเนี่ยน่าจะเป็นแบบว่าคนไม่รู้เรื่องเลยอะไรเงี้ยจริงๆมันจะเป็นพื้นฐานของการค้าขายออนไลน์มากกว่า
อืม อ่า
เช่นบางอนุบาลบางคลาสเนี่ยอย่างเช่นคลาสเกี่ยวกับเรื่องการเขียนคอนเทนต์อย่างเงี้ยครับ
อ๋
อุ้ย
อ่า
มีด้วยเหรอคะ
อ
ครับ
เธอการเขียนคอนเทนต์
คือ
สำคัญนะ
สำคัญมาก
ครับ
สำคัญ สำคัญสำคัญ
ใช่อุ้ยตายแล้วครูคะถ้าสมมติจบอนุบาลแล้วประถมห้องประถมไปทางไหนคะครู
ใช่ ครับ ครับเออข้างบนครับเดี๋ยวเชิญไปดูห้องประถมกัน
อ่า
มา
ไปค่ะอ่ะครูนำเลยค่ะ
นี่คือห้องประถมแล้วเหรอครับคุณครูครับ
ใช่ครับก็ต้องบอกครับว่านักเรียนหลายๆคนเนี่ยนะครับเนื่องจากว่าเป็นกลุ่มเล็กๆนะครับแล้วบางคนเนี่ยนะครับไปเรียนคลาสเรียนรวมเนี่ยนะครับไม่ค่อยเข้าใจเราก็เลยจัดคลาสเรียนแรก
ค่ะ
แยกครับออกมาประมาณ สามถึงห้า คน อ่า
จับมือทำ
จับมือทำเลยครับในกรณีที่แบบบางคนไม่เข้าใจว่าจะเริ่มต้นยังไงแบบไหนบ้าง
อืม
เราก็สอนแบบจับมือทำเลย
ห้องประถมสอนอะไรบ้างคะครู
ครับห้องประถมเนี่ยจะสอนเรื่องวิธีการนะครับในการเขียนคอนเทนต์
อ่า
การตอบ inbox
ครับ
อ่า ค้นหากลุ่มเป้าหมายที่ใช่
อื
อ่า
อ่าเพราะว่าสินค้าแต่ละชนิดเนี่ยก
ม
กลุ่ม
ลุ่มเป้าหมายก็ต่างกัน
ถูกต้องครับ
เราต้องไปหากลุ่มเป้าหมายที่ถูกต้องจะได้ขายดี
ถูกต้องครับ ครับ
ครูคะห้องประถมจบแล้วอันนี้คือสอนประมาณนี้
ใช่ครับ ครับผม
ต่อไประดับมัธยมเนาะ
ใช่ครับ เดี๋ยวขออนุญาตเชิญเข้าไป
มัธยมอยู่ทางไหน
ครับผม
ดูด้านนี้ได้เลยครับ
อาจารย์นำเลยครับ
เชิญ
อ่า นะครับ
ว้าว
ว้าวกว้างใหญ่มากๆครับห้องนี้ครับ
ครับ
และนี่ก็คือห้องเรียนมัธยม
ถูกต้องครับ
โอ้โห
อุ๊ยทำไมแบบว่าทำที่แบบกว้างขวางขนาดนี้อะคะครู
ครับก็ต้องบอกว่าจริงๆอ่ะในก่อนสถานการณ์โควิดนะฮะก็คือเราจะมีการเรียนแบบจับมือทำเลยนะครับก็โดยมีคอมพิวเตอร์หลายๆเครื่องนะครับมานั่งยิงโฆษณาผ่าน
ค่ะ อืม
Facebook กันเลยครับ
มานั่งยิงกันตรงนี้เลยเหรอคะครู
ใช่ครับใช่
คือสอนกันสดๆเลย
สอนกันสดๆเลยครับ
ครูอันนี้ไออยากรู้ว่ามีครูกี่คนนักเรียนกี่คนคะครูจะจับมือไหวเหรอคะนักเรียนเยอะนะครู
ครับ อย่างนี้ครับเราจะมีครูเนี่ยหลายท่าน ก็เป็นครูผู้ฝึกหัดเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็จะมาสอนคล้ายๆเหมือนใช้หลักการก็คือพี่ดูแลน้องนั่นเองครับ
อ่า
ก็จะมีรุ่นพี่ที่เขาทำมาแล้ว แล้วก็มีผลลัพธ์แล้ว เขาก็จะมาสอนแบบจับมือทำเลย
ค่ะ อ๋อ
อ่า นะครับว่า Facebook เนี่ยเรายิงโฆษณาเนี่ยจริงๆการยิง Facebook มีหลายแบบมากนะครับ
ค่ะ
แล้วก็หลายวิธีบ้าง
ผมถามนิดนึงครับอาจารย์ครับ ผมเห็นว่าพอมีเพจเนี่ย
อือฮึ
เรากด boost แค่นั้นคือการยิง
ครับ
ad แล้ว
อ๋อ อันนั้นเป็นพื้นฐานเลยครับ อันนั้นน่าอันนั้นน่าจะอยู่ในห้องอนุบาล
อันนั้น basic เลยนะ โอ้ย
ว้ายว้ายคุณนิวเหมือนกันเลยบูธผม
<laughs> ครับ
อนุบาล
ใช่ครับ
อนุบาล
คือมีมีเพจใช่ไหม
ใช
ครับ
มีมีอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็กด
่
boost ตรงนั้นคืออนุบาล
อนุบาลอนุบาลของที่นี่เลยครับ
อนุบาล
โอ้แย่แล้ว
แล้วเดี๋ยวนี้คือมีไอ้พวก
ใช่
ad AdWord
ใช่ครับ
อันนี้คือห้องมัธยม AdWord
ครับถูกต้อง
คืออะไร
ใช่ แต่ถามว่ามันเป็นพื้นฐานนะครับในการเริ่มต้นก่อนนะครับ
ad
แต่ในคลาสคลาสเนี่ยจะสอนเกี่ยวกับว่ายิงแบบไหนจ่ายเงินน้อยๆได้ผลลัพธ์เยอะๆ เพราะการยิง
เอสอี โอ เอส อี โอ
การยิงโฆษณาเป็นอย่างนี้ครับ มันเหมือนกับการแจกใบปลิว
ครับ
อ่า สมมติเหมือนเราแจกใบปลิวให้ลูกค้าจริงไหมครับ
ค่ะ
ปกติเนี่ยการแจกใบปลิวทั่วๆไปเนี่ยจะเป็นร้อยต่อหนึ่งจริงไหมครับแต่
ค่ะ อ่า
Facebook เนี่ยจะเปิดการมองเห็นพันคนเลย นะฮะ
ค่ะ
แล้วก็จะเป็นร้อยต่อหนึ่งเหมือนกันจริงไหมครับ แต่หลักการก็คือเราทำยังไงครับให้ตรงกลุ่มเป้าหมาย เช่น จังหวัดที่เราควรยิง เช่นเมื่อกี้ขายอะไรนะฮะ
หอยกระป๋อง
เขาขาย
ถูกต้อง รู้ไหมครับว่าหอยกระป๋องเนี่ยควรยิงไปจังหวัดไหน
ไม่รู้จังหวัดก็กินได้ทั่วประเทศนะครู
อ่า นะฮะ อันนี้ผมไปเก็บข้อมูลมาเลยครับ จังหวัดสระบุรี
เหรอ
เฮ้ย
อ่า นะครับ เพราะว่า
รู้ได้ไงอ่ะ
ก็มันเป็นตัวเลขครับที่อยู่ใน Facebook เป็นตัวเลขที่อยู่ใน Google ใช่
เอามาเช็คได้เธอ
มันเช็คข้อมูลก่อน
อ๋อคือเช็คได้หมดเลยว่าเราอยากขายสินค้านี้เหมาะกับจังหวัดไหนสิน
อ่า
ใช่
ค้านี้เหมาะกับที่ไหนและก็คือกลุ่มเป้าหมายนั่นแหละ
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ กลุ่มเป้าหมายที่มันซ่อนอยู่ครับที่
คุณก็ต้อง
Facebook ไม่เคยบอกเรา
คุณก็ต้องยิงแบบเจาะจงไปทาง
สระบุรี
ถูกต้อง
ถูก
มีหน้าล่ะคุณหอยชอบไป
ใช่
ไปสระบุรีเหรอ
อ๋อ
เหรอ
แอบไปกลับไปกับไปกระป๋องนั่นแหละ
อ๋อเหรอ
<laughs>
บอกไปสระบุรีสระบุรี
อันนั้นอันนั้นคนละหอยครับ
อ๋อ
อ่า
ไปหาหาอีกหอยหนึ่ง
อ๋ออ๋ออ๋อ
หาคำนั้น
ชอบมากเลยอ่ะอยากเรียนแล้วอ่ะนี่
<laughs>
เออ
ครับ
เออ
คือเราสิ่งที่เรารู้มานี่คือ basic เลยอ่ะ
ใช่ใช่
ครับ
คือพื้นฐานโอเคโห
โอเคโอเคโอเค
สนใจมาเรียนไหมครับ
เยี่ยมยอดมากจริงๆตอนนี้อยากแล้วนะเนี่ย
โอ้โหอย่าลืมอย่าลืมลงทะเบียนเลยนะฮะ
เดี๋ยวลงทะเบียนเลยค่ะครูนั่งนั่งติดกันเลยเดี๋ยวขอเรียนด้วย
โอเคยินดีครับ
ครูแต่ว่าหนูอยากไปดูห้องสตูดิโอที่ครูบอกว่าการสอนในช่วงนี้นิว
เออออนไลน์ออนไลน์
ใช่ครับ
เพราะเรามาเรียนตอนนี้เรามาเรียนที่โรงเรียนไม่ได้นะ
ยังไม่ได้
ครับก็ต้องบอกครับว่าการสอนออนไลน์ของเราเนี่ยเราสอนไปตอนนี้ก็รวมๆแล้วเนี่ยหนึ่งแสนห้าหมื่นคนละ
ถูกไหมครู นี่ไงไป
เดี๋ยวไปดูห้องสตูดิโอกันครับ
ครับสตูไก่สตูเนื้อครับ
สตูหมู
เอ้ยนี่ไงเจอครูเข้าไป
เรียกได้ว่าโลกออนไลน์ใกล้ตัวทุกคนมากจริงๆ เป็นการเรียนการสอนที่น่าสนใจ สุดๆไปเลยครับ แต่ก่อนจะมาประสบความสำเร็จแบบนี้อาจารย์ออฟต้องผ่านอะไรมาบ้าง ติดตามกันต่อช่วงหน้าสักครู่เดียว